เตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ครับเพื่อนสมาชิกครับก็วัน นี้เป็นไงบ้างครับ ผมไปเกริ่นมาเด่นบนนานไปหน่อยนะครับ ก็เราเปลี่ยนสูตรใหม่ครับเป็นสูตรใหม่ทั้งเด่นบนเด่นล่างนะครับของวันนี้วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถิติ สิบสอง งวดลืมไปนะครับ เมื่อกี้เด่นบนลืมแก้ไขไป สิบสอง งวดเหมือนกันนะครับ แต่คือจะใช้เวลาในส่วนใหญ่ไปทำสรุปมาสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยแล้วกันนะครับ ของ ดี ที วี พรุ่งนี้สลากออกแล้วนะครับ แต่สำหรับห้องแชทของเรานะครับ ห้อง ไลน์เราจะมีเล่นเกมพรุ่งนี้ครับ ร่วมสนุกด้วยกันนะครับ KTV Channel จะมีการแจกกุมารไข่นุ้ยนะครับหนึ่งชุดพร้อมกับธูปเก้าดอกนะครับสำหรับผู้ร่วมสนุกและทายผลผลถูกครับ ไม่ว่าจะเป็น สอง ตัวบนหรือ สอง ตัวล่างตัวไหนก็ได้นะครับ และติดตามรายละเอียดกติกากันที่ในไลน์กลุ่มนะครับ โอเคครับ เรามาว่ากันสูตรเด่นบนเด่นล่างสูตรใหม่ดูนะครับ เป็นยังไงบ้าง นะฮะเออผมเพิ่งนานๆทีผมไปพูดถึงนอยวีนะครับเออฮานอย วี พี นะก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับก็คือแต่ผมไม่ได้ทำนะครับ ส่วนใหญ่ก็น่าจะเอาชุดเลขเด่นบนเด่นล่างของเรานี่แหละ ไปเป็นตัวประกบนะครับ ไม่หลุดตัวไหนก็ตัวหนึ่งมันก็น่าสนใจดี นะฮะแต่ก็คือมันไม่มีสูตรรองรับนะครับสำหรับนอยวีผมไม่ได้ทำไว้ โอเคนะครับ ก็ลองดู คราวนี้เรามาว่าถึงเด่นล่างดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้างเราเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับ ไม่ติดดาว เพราะว่า เราหยุดไปที่แค่สองดาวเอ้ยนานๆที่จะเห็นนะครับ ปกติมันจะติดดาวทั้งถ้าสูตรเก่าแล้วใหม่เนี่ยครับ มันขึ้นมาสองดาวสามดาวแล้วเนี่ยมันน่าจะสนใจนะครับ ถ้าเป็นสามดาวเนี่ยโอ้โหสิบดาวเราก็เคยทำได้นะครับ แต่คราวนี้มันหยุดอยู่ที่สองดาวทั้งสองสูตรเลย เออเออเอาครับเอาเอาสูตรใหม่ก็สูตรใหม่นะครับ ลองดูใช้หลักร้อยกับหลักหน่วยครับ บวกศูนย์ หนึ่ง หกคงที่นะครับ สถิติระยะกลางเลยครับสิบสองงวด ปกติใช้เจ็ดงวดแล้วก็มาเก้างวด ทีนี้เราจะเลื่อนขั้นเป็นสิบสองงวด จะลองดูเป็นยังไงบ้าง แนวทางการวิเคราะห์แบบนี้เสร็จแล้วตอนท้ายเราก็ ใช้หลักร้อยหลักหน่วยนะครับสองหลักบวกศูนย์ หนึ่ง หกคงที่แล้วเราจะมาดูกับสูตรเลขเด่นประจำวันนะครับ เป็นตัวตั้งเราลองดูเลขเด่นตัวไหน เราชอบเอามาเป็นตัวตั้งประกบคู่จะเป็นชุดกับเลขประจำวัน หรือใครชอบแผ่นเขียวก็ไปลุ้นกับแผ่นเขียวนะครับ แผ่นเขียวผมจะ ถ่ายไว้นะครับ บางขั้นบางทีเพื่อนสมาชิกที่ เคารพนะครับ ก็มีถ่ายแบ่งปันแชร์กันอยู่นะครับ แต่ผมยังไม่ได้ขออนุญาตจะเอ่ยชื่อได้หรือเปล่านะครับ แต่ก็ลองไปดูนะครับในไลน์กลุ่มก็คงทราบกันดี โอเคนะครับ เด่นล่างครับ เรามาดูนะครับ เราใช้หลักร้อยกับหลักหน่วย บวกศูนย์ หกคงที่ครับ เริ่มจากวันที่ เจ็ด มีนาเฟ้นหาวันที่ แปด มีนาครับ เราใช้หลักเลขสามบวกแปดเป็น สิบเอ็ด ใช้ในช่องสี่เหลี่ยม บวกศูนย์เป็น สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งเดินหน้าหนึ่งได้สอง สองบวกหกเป็นแปด หนึ่ง สอง แปดครับ ออกอะไรครับ เก้า สอง วันที่ แปด มีนา เก้ สอง สองครับเข้าหน่วยล่าง เอาละครับงวดแรกนี่แหละครับสูตรหลักร้อยหลักหน่วยบวกศูนย์ หนึ่ง หกนะครับคราวนี้ผมก็จะไปเร็วเลยครับใช้สูตรตัวนี้แหละครับศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะครับเดินหน้าศูนย์ได้ศูนย์ได้หนึ่งได้เจ็ด บวกตัวเลขคงที่ตามนี้นะครับศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ดออกเจ็ด เจ็ดครับนี่เลขเบิ้ลเรียบร้อยครับ เก้ามีนาคมโอเคครับสองงวดผ่านไป เด่นล่างฮานอยสูตรใหม่ครับ ต่อมาเก้าบวกสามเป็นสิบสองครับแล้วได้เลขสองเลขสาม สาม หกเป็นเก้า โอ้งวดนี้สวยงามครับออกสองเก้าเริ่มนะครับผมชอบสูตรนี้เหมือนกัน สูตรไหนที่เข้ามาสองตัวล่างดีๆเนี่ยชอบครับ ต่อไปครับเราจะได้เป็นห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ บวกศูนย์เป็นสิบสี่เป็นห้าเป็นหนึ่งนะฮะ งวดก่อนนั้นเลขศูนย์เก้าเข้านะครับเมื่อวานนี้วันนี้ก็เลยหยุดไปลุงลองดูครับวันนี้นะครับเป็นสูตรใหม่จะเป็นอย่างไรเก้าสี่ครับ สี่เข้าหน่วยล่างครับแล้วก็ต่อไปครับสองบวกสี่เป็นหก ได้หกได้เจ็ดได้สาม สิบสองมีนาออกศูนย์เจ็ดครับ เจ็ดเข้าตำแหน่งหน่วยล่าง แล้วก็มานี้ครับเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สิบสามมีนาออกสี่หนึ่งครับ หนึ่งเข้าตำแหน่งหน่วยหน่วยล่างครับหน่วยล่าง วันนี้ครับสิบสามมีนาคมเพชรหาสิบสี่มีนาครับหนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าศูนย์หก สิบสี่มีนาครับออกอะไรเอ่ย เนี่ยนะครับแต่ต่อมาออกศูนย์เก้าครับ เออนี่นะครับศูนย์ เข้าศูนย์เข้าเก้านะครับศูนย์เก้าเข้าครบสองตัวล่าง กี่งวดแล้วครับ หนึ่งงวดเลขสองเข้าสองงวดเลขเจ็ดเจ็ด สามงวดสองเก้าเข้าสองตัวล่างสี่งวดเลขสี่เข้าห้างวดเลขเจ็ดเข้าหน่วยล่างนะครับศูนย์เจ็ด งวดที่หกเลขหนึ่งเข้าหน่วยล่างสี่หนึ่งแล้วงวดที่เจ็ดนะครับศูนย์เก้าเข้าศูนย์เก้าสองตัวล่าง เออสถิติผมตัดมาแค่แปดงวดนะครับแปดงวดแต่สถิติโดยรวมมันสิบสองงวดนะครับส่วนเอาไปย้อนหลังได้ไกลเกินไกลขึ้นนะยาวขึ้นในสิบสองงวด หลักร้อยหลักหน่วยครับเก้าบวกห้าเป็นสิบสี่บวกศูนย์ได้สี่ในห้าได้หนึ่ง ออกหนึ่งห้าครับนี่แหละครับสูตรนี้เป็นยังไงนะครับเข้าสองตัวล่างแล้วครับหนึ่งห้าสูตรนี้ครับเอาละครับ เอามาฝากกันแบ่งปันแชร์กันในวันที่สิบหกมีนาจะเป็นอย่างไร เดินทางไหวไหมนะครับสิบสามงวดเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ เดินหน้าศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ด โอเคครับศูนย์ หนึ่ง เจ็ดลองดูไหมครับมันอาจจะเข้าแบบไหนแต่เป็นชุดดูนะครับแต่ที่เน้นผมเห็นเลขหนึ่งชนกันหนึ่งตัวนะครับผมจะเอาหนึ่งเป็นหลัก อันนี้ศูนย์เจ็ดตัวรองแต่ผมจะเล่น ตัวเลขหนึ่งเป็นหลักนะครับแล้วก็มาตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด ถ้าท่านไปดูในเลขประจำวันมันจะชนกันตรงไหนไหม วันจันทร์ หนึ่ง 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 ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง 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 ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด โอเคนะครับก็ลองลองไปประกบดูนี่แผ่นเขียวนะครับแผ่นเขียว ตั้งแทนไว้เลยครับตามที่ท่านว่าบางท่านอาจเคยกล่าวไว้นะครับก็น่าสนใจเพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับมีเพื่อนสมาชิกคนหนึ่งเขาแนะนำมานะครับน่าสนใจมากนะครับเป็นท่านที่ทรงเกียรติพอสมควรเป็นที่เคารพในรายกลุ่มนะครับให้ความนับถือท่านนะครับ ก็ก็เขาว่าตั้งแท่นมาผมก็มาดูเออว่ะเมื่อเมื่อเมื่อวันนี้นะครับที่ผ่านมาฮานอยบีออกสามศูนย์นะครับ ถูกไหมครับ เด่นล่างนี่ก็ออกหนึ่งห้านี่ครับหนึ่งห้านะครับในชุดไอฮานอยหนึ่งห้าถูกไหมครับพอมาถัดจากนั้นทุ่มหนึ่งนะครับ สิบเก้านาฬิกาก็มาสามศูนย์นะครับมีทั้งหนึ่งห้าทั้งสามศูนย์ อันนี้ชุดเลขล่างนะครับเลขบนนี้ไหมครับเลขบนรู้สึกจะเป็นเก้าเจ็ดใช่ไหมครับไม่ไม่ได้เข้าครับเก้าเจ็ดกับรู้สึกว่าจะเป็น ชุดเดิมใช่ไหมครับศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งไม่มีนะครับมีแต่หนึ่งห้ากับสามศูนย์นะครับฮานอยธรรมดากับฮานอย บี พี นะครับก็ยังโอเคแผ่นเขียวตัวนี้ยังก็ยังดูดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าโดยลักษณะมันอัตรานะครับมันก็พอสมควรนะครับตัวนี้มันเท่าไหร่สี่สิบก็โอเคครับเกือบครึ่งต่อครึ่งนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะถูกต้อง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสที่จะถูกต้อง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นโอกาสมันก็เยอะขึ้นนะครับสำหรับแผ่นเขียวแต่เราก็เลือกคัดเฟ้นดูถ้าเรามีตัวเลขวิ่งเน้นๆแม่นๆมันก็น่าสนใจนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ลดลงมาอีกนะครับแต่ถ้าจะทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงมันก็โอเคมันก็เท่าเท่าต่อเท่าหนึ่งนะครับ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับจากร้อยตัวมันเหลือสี่สิบตัว ก็น่าสนใจแล้วก็คัดเฟ้นลงมาอีกนิดหนึ่งถ้ามีตัวเลขวิ่งที่เราชอบอันนี้คือแนวทางการวิเคราะห์แบบหนึ่งนะครับ โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งภาพนิ่งไว้สักพักหนึ่งนะครับแล้วช่วงท้ายมันก็จะมีนะครับอันนี้คือไลน์กลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ KTV นะครับพรุ่งนี้จะมีการเล่น ร่วมสนุกทายผลนะครับเข้าไปแวะเยี่ยมชมได้ครับที่ไลน์กลุ่มนี้นะครับมีแจกของรางวัลแต่ก็คือไม่บ่อยนะครับขึ้นอยู่กับสปอนเซอร์ งบจำกัดเหมือนกันครับ <laughs> ก็ถ้าเกิดมีถูกหลายคนนี่ก็เพราะค่าส่งมันก็ฟรีนะครับผมส่งให้ฟรีแต่พอค่าส่งก็เกือบชุดหนึ่งก็พอสมควรนะครับก็ก็ก็เป็นเงินนะครับ <laughs> ถ้าในกรุงเทพก็เกือบห้าสิบนะครับรวมขนส่งถ้าต่างจังหวัดนะครับต่อชุดหนึ่งนะครับแต่ผมส่งให้ฟรีครับถือว่าได้ค่าใช้จ่ายมาจากสปอนเซอร์นะครับผู้สนับสนุนนะฮะลองดูครับในไลน์กลุ่มนี้นะครับ KTV Channel โอเคครับอันนี้ก็คือเด่นเด่นล่างเดี๋ยวเด่นบนเมื่อกี้นี้ผมเอามาผมได้ผลสรุปแล้วผมคำนวณก่อนหน้านี้ผมคำนวณเด่นบนไปแล้วนะครับ เด่นบนได้ตัวไหนเอ่ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เออนี่ครับเด่นบน เป็นไงบ้างครับเด่นบนเฮ้ยศูนย์มาดีไหมครับเลขศูนย์นี่มันยังไงยังไงนะเด่นบนเด่นล่างนี่มีเลขศูนย์เข้ามาเกี่ยวข้องจนได้นะครับ อันนี้เด่นบนได้แปดศูนย์ห้าครับแปดศูนย์ห้า แปดศูนย์ห้า อันนี้คือเด่นบนนะเด่นบน เมื่อกี้คุยเรื่องเด่นบนนะครับที่ผมบอกว่าตัวเลขเดิมๆแต่ก่อนผมมีแผ่นหนึ่งนะครับมีแผ่นเดียวเลยนะครับแผ่นที่ว่าตัวเลขเดิมๆผมใช้ชื่อว่า ตัวเลขสูตรตัวเลขแบบเดิมๆไม่มีสูตรรองรับจำได้ไหมครับมีช่วงหนึ่งเมื่อ สามสี่ เดือนก่อนนะว่าเกิดติดตามผมมา <laughs> ผมจะชอบว่าถ้าเกิดประมาณห้าวันนะครับคุยอันนี้สุดไอ้คนที่ชมคลิปเด่นบนก็คงคงคงทราบแล้วผมพูดนี่แหละครับพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละครับ ว่ามันผมย้อนหลังไปแค่สองงวดเมื่อวานนี้ผมพูดเรื่องนี้นะครับเมื่อวานนี้ผมพูดเรื่องนี้วันก่อนหน้านั้นผมก็พูดนะที่มันเข้ามาเลขสองกับเลขเก้าที่วิ่งเข้ามานะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ก็พูดนะครับว่าเนี่ยมันจะเข้ามาถ้าเป็นเลขเดิมๆนะมันจะเข้ามาเนี่ยครับย้อนไปแค่สองงวดมันจะอยู่ในกลุ่มนี้แหละครับสลับตำแหน่งกัน ประมาณห้าวัน โดยเฉลี่ยแล้วนะครับประมาณนั้นแต่ก็ลองไปสังเกตดูนะครับดูสถิติย้อนหลังดู หลังจากนั้นประมาณ สองสาม วันมันจะเปลี่ยนตัวเลขใหม่เลยมันจะไม่มีเกี่ยวข้องมาเลยครับเนี่ยเราจดมาเนี่ยครับมี เก้าหนึ่งห้าศูนย์ นะครับเก้าหนึ่งห้าศูนย์ในนี้มีสี่ตัวใช่ไหมครับเพิ่มเลขแปดเลขสี่มาก็ได้นะครับพออีกแค่สองอ่าพอครบ สี่ห้า วัน อีก สองสาม วันเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขใหม่เลยอย่างเช่นตัวเลขไหนครับเลขสาม เลขสองนี่ที่ไม่มีนี่เลขหก เลขเจ็ด สาม สอง หก เจ็ดอย่างเงี้ยนะครับจะไม่มีในตัวนี้ถูกไหมครับสาม สอง หก เจ็ดนี่จะไม่มีนะจะมาเลขชุดพวกนั้นสาม สอง หก เจ็ด จะมานะครับอีกประมาณห้าวันแต่ตอนนี้มันเลขเดิมๆออกมา สามสี่ วันนะครับผมก็ว่า ผมว่าว่าน่าสนใจเลขเดิมๆเนี่ยมันจะอีกสักวันสองวันนะครับก่อนที่จะมันเปลี่ยนชุดเลขใหม่ เพราะฉะนั้นนี่ครับนี่คือโดยส่วนใหญ่ของฮานอยที่ผมดูเป็นอย่างนั้น บางคนถ้าสังเกตก็คงจะเข้าใจนะครับว่าผมพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไร นะโอเคนะครับก็เด่นล่างก็เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับกลับมาที่เด่นล่างพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้ท่านโชคดีนอนหลับฝันดีพรุ่งนี้ไปลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยครับกับ ดี ที วี Channel สวัสดีครับ ท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณครับท่านผู้ชมเพื่อนสมาชิกที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม KTV หวยฟรี Channel นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เราสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีไม่มีใครทราบได้นะครับว่าผลการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไรเพราะเป็นเรื่องของอนาคตอันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับตอนนี้เป็นการรวบรวมสถิติเพื่อนำเสนอ ให้ท่านใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ อีกครั้งครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ